อ่านเพิ่มเติมความหมาย มาดูคำศัพท์และรูปภาพนะครับ รางวัลเกียรติยศ ในภาพก็คือเด็กผู้ชายกำลังอุ้มหรือว่ากำลังถือถ้วยรางวัลเกียรติยศอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ วอกแวกนะครับ ในรูปก็คืออาการวอกแวกนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการการหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าลักษณะของอาการวอกแวก ต่อไปนะครับ สมาธิ ในรูปก็คือเป็นการใช้สมาธิอยู่นะครับ ที่จะเอาด้ายใส่เข้าไปในเข็มนะครับอ่าเราก็เห็นสามคำนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูคำศัพท์ข้างล่างต่อครับ ตามครูนะครับ กระทาชาย หมายถึง คนผู้ชาย วงเล็บเปิด คำโบราณ วงเล็บปิด คำต่อไปนะครับ กิตติศัพท์ หมายถึง เสียงเล่าลือ ต่อไปนะครับ เซลล์ หมายถึง หน่วยของชีวิตที่เล็กที่สุด คำต่อไปนะครับ ทุ่มสุดตัว หมายถึง ยอมทำงานให้อย่างเต็มความสามารถ คำต่อไปนะครับ น้ำผึ้งรสหัวใจ หมายถึง พูดคำหวาน วงเล็บเปิด สำนวน วงเล็บปิด คำต่อไปนะครับ ประสิทธิภาพ หมายถึง ความสามารถที่ทำให้เกิดผลในการงาน ต่อไปนะครับ รางวัลเกียรติยศ หมายถึง รางวัลที่ได้รับการยกย่องในการทำหน้าที่ได้ดี คำต่อไปนะครับ วอกแวก หมายถึง อาการที่กระแสจิตไม่แน่นอน คำสุดท้ายนะครับ สมาธิ หมายถึง ทำจิตใจให้ตั้งมั่น อ่านประโยค ต่อไปเป็นประโยคตัวอย่างที่ใช้จากคำศัพท์ที่ผ่านมานะครับ หากเธอไม่มีสมาธิ เธอก็จะทำงานไม่เสร็จ เขาตั้งใจทำข้อสอบด้วยจิตใจที่ไม่วอกแวก กระทาชายคนนั้นเพิ่งพ้นจากการเกณฑ์ทหาร กิตติศัพท์ของอาหารไทยเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ เปิดหน้าต่อไปนะครับ